ขึ้น step knee ซ้าย grapevine box step สัญชาขวา ฮิวขวา V ชุดแรกเดิน V ไฟสองแมมโบซ้ายหมุนขึ้นมา ล็อก turn ล็อก ดีครับ sway baby ครับขาซ้ายเดินชุดแรกไป T back ไฟสองเสียง ล็อก turn ล็อก ล็อก turn ล็อก sway baby ล็อก L ซ้าย ติ๊กตอก พลิก twist เดิน ยกเข่า stomp back ยก reverse baby ล็อกซ้าย ดีครับติ๊กตอก เตะมาเดินขวา ยก stomp ซ้าย ยกขวา reverse baby ชุดสาม step knee turn grapevine box step โอ้หวานเจี๊ยบเซนชาเสียง ดีครับ V step knee ซ้ายไป grapevine zigzag box step กลับมา สัญชา ส้นเท้าขวา V ไป ชุดแรกไหม ได้แล้วขอเสียงครับ ไปกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ได้กันหรือยังครับบ้านใกล้เรือนเคียงไปเด็กครับได้แล้วมาบริจาคกระเบื้องหลังคาโบสถ์ญาติโยมเจริญพรญาติโยมได้กันหรือยังไป ล็อก turn ล็อก sway baby ชุดสองล็อกซ้าย ดีครับติ๊กตอกเปิดไปเดินยกเข่าขวา stomp ยกเข่าซ้าย reverse baby ล็อกไป L ซ้ายติ๊กตอกครับไป เดินยกเข่าซ้าย stomp ยกเข่าขวา reverse baby step knee turn grapevine zigzag เยี่ยมมากครับ ไปสัญชามา ฮิวซ้าย V step knee grapevine เสียง ง่ายไหมง่ายไหมสัญชาโอเคไหม V ขาบล็อกเดินชุดแรกครึ่งหนึ่ง ไฟสอง ล็อก turn ล็อก ดีครับ sway แล้วชุดสองล็อกซ้าย ติ๊กตอกหรือ pendulum แตะ twist เดิน ยกเข่าขวา reverse baby reverse ได้ reverse step knee ไป grapevine ไปไหม box turn สัญชามา ฮิว V X ไป เดินชุดแรกไป ไฟสอง เฮียสู้ๆล็อก back ขวาเดินมาล็อก back ซ้าย sway ขวา baby ซ้ายย่ำล็อก L ขวาซ้ายติ๊ ตอกไปเตะขวาเดินซ้าย ยก stomp ยกเข่าซ้าย reverse baby step knee ซ้ายไป ไหลไหลลื่นลื่นลื่นสับชามา เด็กครับวี เดินขึ้นชุดแรก ไหลไหลไหล ลื่นไหมลื่นไหมล็อกเธอล็อก sway baby ล็อก L เสียง เสียง ไป เดินยกเข่าซ้าย stomp ยกเข่าขวา reverse baby step knee ไป เสียง ฝนจะมาแล้วเสียง สัจจะมา เด็กครับวี ขาซ้ายเดินไปหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดไว้สอง ห้าหกเจ็ด lock back เด็กครับ sway หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด lock L เด็กครับจับด้วยจับด้วยชุดไหนชุดไหนจับด้วยยกเข่าซ้าย reverse baby เสียง step knee เรียบร้อย บล็อก สัชชามา ฮิววี ขออนุญาต turn เดินไปเดิน วี ไว้สองมา ล็อก turn ล็อก sway นี่ครับล็อก L ล็อก L side ติ๊กตอกมาไปเดิน ยกเข่า stomp ยก reverse ดีครับ baby step knee เรียบร้อย ดีครับไป บล็อกมาสัญชาไป ผลมาตัวใครตัวมันไป ดีครับชุดแรกเดินไป ไปไว้สองมา ไปล็อก turn ล็อก ล็อก turn ล็อก sway baby ล็อก L ไปซ้ายไป ไปบิดไปซ้าย เดี๋ยวครับไป ยก reverse baby ชุดสาม step knee grapevine baby turn ดีครับบล็อก สัญชาติมา วี ชุดแรกไป ไป ผิดข้างแล้วไป ล็อก back ไป turn sway หมุนล็อกซ้าย ติ๊กตอกครับบิดไหล่ขวาหมุน stomp ยกเข่า reverse baby reverse step knee ไป หมุนมาฝนมาแล้วไป เต้นไล่ฝนหน่อย เดินขาซ้ายขึ้นเฮียเฮียสู้สู้เฮียต่อปีไล่ฝนหน่อยไปล็อก Back ไป ไปไป sway baby lock L lock L side โดดทิศในซ้ายหมุน stomp ยกเข่า reverse baby step ดี ดีครับไป ไป ล็อกสัญชาคราวนี้เราไปเองนะ เราไปเองจะเปลี่ยนมุมกล้องครับไปเองเดินชุดแรก ไปสอง Mambo side lock turn lock Lock side เดิน stomp ยกเข่า reverse baby march step ดีชุดสาม ไป รันชันชา หนีฝนแล้วรีบหนีฝนก่อน เดินชุดแรกไปหนึ่งสองสามดี back ไปสอง โอมมลึกกึกกึ๋ยฝนจงหยุดฝนจงอย่าตก sway ไป ดีครับ ล็อก L ไป side TikTok เดิน ยกเข่า stomp ยกเข่า reverse baby step นี้อย่ากลัวฝนอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวอะไรกับฝน ดีครับเปียกคือเปียกไป ดีครับสัญชาติมา ไปพอไหมพอไหม
ไป เริ่มแล้ว ฝนไล่เราแล้ว